สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการวางต้นบอนสีวางกระถางตรงไหนนะคะ ที่จะทำให้บอนสีของเราก้านยาวขึ้นใบใหญ่ขึ้นแล้วก็แตกกอดีเลยนะคะ อันนี้เราวางไว้ใต้สแลนนะคะสแลนกันแดดนะคะเขาก็จะถูกแสงแดดรำไรแล้วก็มีความสว่างมากนะคะทำให้ต้นของเขาไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะ ก้านสั้นแล้วก็ใบเล็กค่ะ และอันนี้เราก็นำมาวางไว้ในบ้านแล้วนะคะ ใกล้กับริมรั้วของเรานะคะ จะอยู่ในร่มนะคะเพื่อนๆ อันนี้ให้สังเกตดูนะคะ ช่วงที่เราวางแรกๆนะคะ ใบจะเล็กๆ ก้านใบจะขึ้นมาแค่ 2-3 ใบนะคะ ก้านยังไม่ยาวนะคะ ผ่านไป 10 วันค่ะเพื่อนๆจะเห็นผลเลยนะคะเพื่อนๆก้านของเขาเริ่มยาวขึ้นค่ะ 19 วันค่ะเพื่อนๆก้านของเขาสูงขึ้นยาวขึ้นเลยนะคะ แตกกอหลายใบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะคะ ใบก็ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ และก็มีหลายใบหลายก้านขึ้นมาเลยค่ะ แตกกอดีเลยนะคะ 19 วันค่ะ ผ่านไป 30 วันนะคะเพื่อนๆ แตกต่างกันเยอะมากค่ะ ก้านใบของเขาสูงขึ้นยาวขึ้นนะคะ แต่ละก้านนะคะ แตกกอเต็มกระถางนะคะ ใบใหญ่ขึ้นค่ะ เห็นผลได้ชัดเลยนะคะ ในการวางในร่มนะคะ แล้วก็จะมีแสงแดดรำไรช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ การที่เขาอยู่ในร่มแล้วทำให้เขาถูกแสงน้อยนะคะทำให้ก้านของเขานะคะ ยื่นอย่างรวดเร็วในการหาแสงของเขาเพื่อเป็นอาหารของเขานะคะ แล้วก็ทำให้ใบใหญ่ขึ้นนะคะ แตกกอดีเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นกลุ่มที่เราได้วางไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เราเอามาวางไว้ช่วงแรกๆเลยใบใหญ่แล้วก็ก้านยาวถึง2ไม้บรรทัดเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีบอนสีชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนๆมีความด่างคล้ายๆลายทหารนะคะ ใบก็จะใหญ่เหมือนกันค่ะ กระถางนี้จะเป็นหน้าวัวแดงค่ะ แล้วก็อันนี้ใบใหญ่ๆด่างชมพูนะคะ เป็นทับทิมสยามนะคะ หรือว่า ทับทิมเม็ดชมพูนะคะ มีก้านที่ยาวถึง2ไม้บรรทัดเลยนะคะ แล้วก็ก้านตรงด้วยค่ะ ใบมีความสมบูรณ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นนกกระทานะคะ นกกระทานี่จะเติบโตไวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีใบใหญ่ค่ะ ความด่างของเขานะคะ เป็นจุดขาวๆเล็กๆนะคะ กระถางนี้จะเป็นไม้ป่าก้านดำค่ะ มีความด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ด่างเล็กน้อยจุดขาวเล็กน้อยนะคะ ก้านยาวเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะ แล้วก็อีเหนาค่ะ อีเหนามีความด่างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ละใบก็จะมีสีขาว ด่างขาวเยอะนิดนึง ใบก็ใหญ่นะคะ สังเกตที่ก้านของเขานะคะ ก้านยาวค่ะ ก้านยาวตรงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผีเสื้อชมพูค่ะ แตกกอดีเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะเพื่อนๆในการที่เราวางไว้ในร่มนะคะ ถูกแสงแดดเล็กน้อยนะคะ ช่วงเย็น เมื่อเขาได้รับแสงแดดน้อยนะคะ ก้านของเขาก็จะยืดหาแสงค่ะ ยืดอย่างรวดเร็วแล้วก็แตกกอดีเลยนะคะ ใบก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ในการดูแลเราก็ใช้เป็นปุ๋ยทั่วไปอะค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สลับกับปุ๋ยคอกค่ะ เป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ รดทั้งกระถางเลยนะคะ การเจริญเติบโตของเขาก็ดีค่ะ ใบของเขาจะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ และเวลารดน้ำนะคะ เพื่อนๆ 3-4 วันเราลดทีนะคะ หรือว่าดินขาวๆ ดินเริ่มแห้งเราก็จะลดเลยนะคะ บ้านไหนบอนสีไม่ค่อยโตนะคะ ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ